สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เขาเจ้ามาเนาะเตรียมมาเช็คอินอยู่โรงแรม นี่แหละ โรงแรม อยู่ชั้นหกว่าซั่นเด้บ่เช็คอิน นี่นะ ยังบ่เช็คตอนนี้เวลาแปดโมงครึ่งเพิ่นยังบ่ให้เช็คอิน เนาะแต่ว่าเขาเจ้าก็จองไว้แล้ว มีแต่ว่า สิขึ้นไปเบิ่งจอง แบบ ลูกจองให้เด้ นี่นะมีแต่ว่าสิขึ้นไปเบิ่ง เนาะเบิ่งสถานการณ์ <laughs> คันบ่แม่นลูกจองให้มันบ่ได้อยู่โรงแรมดีๆ คันจองเองก็โรงแรมราคาถูกๆอย่างนี้โรงแรมหรู อันนี้โน้เพิ่นเอาไม้เฮ็ดนี่นะ นี่นะ ไม้ สิพาเลาะขึ้นไปเทิงก่อน เนาะ พาเลาะไปก่อนแล้วจึงค่อยสิมา เช็คอินเนาะอยู่แถว นี่แหละ อยู่แถว นั่นน่ะโรงแรมเนี่ยเลาะก่อน เลาะลีนไปกินลมชมวิวไปจนฮอด เช็คอินเนาะ ทีนี้มันต้องบ่ายเท่าไหร่บ่ายโมงพู้นน่ะ นี่นะ นักท่องเที่ยวก็ถือว่ามาหลายสมควร อันนี้ตัวกรุงเทพมหานครตัวเมืองเข้าไปใน แถวจตุจักรมันก็จะ โอ้ สมพอเนี่ย เด็กน้อยมันมักนะมันมีอันนั้น สถานีอันนั้นรถรางไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆรถ นี่ การรถไฟฟ้าขนมวลชนประเทศไทยนี่ที่มันลงไปนี่ล่ะลงไปใต้ดินนี่ มันสามารถ นี่ดิสามารถ สามารถอันขึ้นรถรางไฟฟ้าได้โลดหั้นนะมันเลยสะดวกสบายแก่เด็กน้อย ผู้เฒ่าผู้แก่อาวุโสคือข้าพเจ้านี่แหละ <laughs> ข้าพเจ้าบ่ต้องการยามเด้ขึ้นรถขับรถเองโลดสบายสบายนี่ล่ะสิสิขับรถจนกว่าว่าอายุสังขารขับบ่ได้แล้วจึงค่อยสิหยุดเนาะนี่ยังอย่างนี้ยังหันปันปันอยู่ก็อยู่ไปสิแหล้วครับไปสิแหล้วเอาเบิ่งนี่นะนี่นะโรงแรมอิหยังอ่า The Best Western เนาะนี่แหละ Chatuchak นี่แหละเนาะไปทางนี้โรงแรมเพิ่นอยู่เทิงๆพุ่นบ่เพิ่นมักเฮ็ด reception อยู่สูงได้โรงแรมประเภทนี้น่ะอยู่ชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นพุ่นละส่วนหลายน่ะถ้าเจ้าไปหลายบ่อนก็เจออยู่เลยๆเนาะ The Quarter คือกัน The Quarter ก็โอ้ยขึ้นไปสูงๆอันนี้เป็นห้องอาหารกินข้าวยามมื้อเช้ากินข้าวยามเช้าโอ้หมากไม้แตงโมสวยงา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 มนี่นะฮะอาหารตอนเช้าเด้อตอนเช้ามื้ออื่นเช้าค่อยสิมาให้เบิ่งแต่ว่าสิไปพาสิพาอันชมพาชมอาหารยามเช้าเริ่มต้นเนาะเริ่มต้นแม่นเฝอเนาะก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยว noodle ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวหมูโอ้น้ำเพิ่นฟดเดือดเดือดร้อนร้อนอู้ถูกหลักอนามัยเนาะต่อไปมาเอาเรื่องอาหารพี่ก่อนอาหารพี่ก่อนเริ่มแต่อันนี้เป็นข้าวเนาะข้าวข้าวสวยโอ้มีแต่แนวแซ่บๆนี่นี่ผัดไทยนี่นะผัดไทยนี่นะผัดไทยแซ่บๆแซ่บๆผัดไทยนะอันนี้บ่มีเนาะอันนี้บ่มีข้าวเปล่าอันนี้แม่นอ่ะส่วนหลายอาหารไทยอันนี้อาหารไทยอันนี้ก็เป็นผัดอันน่ะผักกะผักผักกาดเนาะใส่เต้าหู้เนาะอันนี้พะแนงหมูพะแนงหมูเป็นอาหารโปรดของข้าพเจ้าเลยอาหารโปรดของที่จริงพะแนงหมูนี่เป็นอาหารที่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดไปฮอดอเมริกาฮอดที่พุ่นเพราะว่าข้าพเจ้าได้ยินว่าคนอเมริกาเขาเจ้าว่าคันมาคันกินอาหารพะแนงหมูกินทุกมื้อก็ได้อาบก็ได้พุ่นเขาเจ้าว่านะคนอเมริกันไหนคนอเมริกันเด้อ พะแนงหมูเป็นตาแซ่บ มันแซ่บหลายเขาเจ้าก็เลยว่าอาบก็ได้พุ่นน่ะเนาะ ต่อมาล่ะแม่นนี่แหละแฮมอันนี้ปกติยกปีอาหารฝรั่งฮอทดอกฮอทเด็กนี่นะอาหารฝรั่งอาหารยกไป อ่าถั่วเหลืองนี่นะอันนี้ผัดอันนี้อาหารฝรั่งก็เลยบ่ปานใดดอกเนาะแล้วมาเบิ่งของหวาน ของหวานนี่ก็ซิวๆให้เด็กน้อยมากนี่นะเด็กน้อยชอบเด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้สลัดเด้อประเภทมังสวิรัตินี่นะประเภทมังสวิรัตินี่นะหรือว่าแตงโม มังกรแล้วก็อาจจะเป็นเมลอนบ่อย่างนี้ละเด้อถ้าว่าผิดขอโทษขออภัยต่อมาก็เป็นนี่ละข้าวต้มนี่ละข้าวต้มที่ข้าเจ้ามักสุดๆต้มไข่เค็มข้าวต้มต้องกินกับไข่เค็มเด้แล้วนี่ละอันที่ว่ากินกับนี่เหนียวมักๆเบิดละนี่ซอบๆซอบๆนี่นะกุนเชียงปลาทอดปลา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 เล็กทอดอันน้อยๆทอดผักกาดอู้เป็นแนวแซ่บๆต่อมาจะค่อยแม่นอาหารฝรั่งนี่นะอาหารฝรั่งนี่ก็ดีแหละขาดบ่ได้ครัวซองครัวซองแล้วก็ขนมมันขนมไส้อย่างนั้นก็ก็อันโครมาโครมาแล้วก็เบอร์หั่นละอย่างหั่นละเนาะภาษาไทยภาษาอังกฤษเพิ่นว่า ซอนบัตเตอร์ภาษาบ้านเขาเจ้าก็โครมาแล้วก็เบอร์โครมาคือสิบ่มีเนาะโครมาบ่มีนี่ล่ะอันดีๆนะแม่นะแล้วแม่นอีหยังแล้วแม่นอีหยังก็เออเนอะ <laughs> น้ำผึ้งน้ำผึ้งพระจันทร์นี่ล่ะอันประเภทอันขนมปังเนาะภาษาลาวข้าวจี้เนาะข้าวซ่องอย่างนี้ก็สามารถเอาอบได้ท่านว่าผู้ใดมักอบนะอบให้มันกรอบๆกรอบนอกนุ่มในเนาะอันนี้กาแฟเดี๋ยวนี้เพิ่นมีกาแฟแบบใหม่ใส่ตู้เอาบ่ต้องไปส่งให้มันยากอยากกินหยังก็เลือกเอาโลดอเมริกาโน่คาปูชิโน่มิลค์ช็อกโกแลตโมคาลาเต้เอสเปรสโซ่ได้หมดกดปุ่มแล้วก็มันโจกมาให้โลดแซ่บหรือบ่แซ่บก็ลองซีเอาเองเนาะมีน้ำดื่มน้ำดื่มเราแว่งสิบ่ได้ถ่ายเพราะว่าเพิ่นสงวนลิขสิทธิ์เราแว่งเพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะอันนี้มันน้ำดื่ม น้ำดื่มเนาะ น้ำดื่มมันจะมีสามประเภทเนาะเครื่องดื่มเนาะ ผลไม้เออบ่แม่นผลไม้น้ำส้ม ส้มคั้นเนาะน้ำหมักนัดคั้น เนาะ น้ำหมักนัดคั้น แล้วขนมเด็กน้อยมักนี่แหละก็แก้ก็ก็แก้เขาเจ้าก็บ่เคยกินดอกมีเด็กน้อยลูกเขาเจ้าหลานเขาเจ้าโกโก้อย่างนี้นะมีนมสำพอ ผู้ใดที่มักกินนมเนาะ มีนมบ่ให้ตุ้ยบ่ให้อ้วนนมสดนมเซ็ตมีเบิดนี่นะ จะเติมน้ำตลอด นี่ อันนี้เป็นแขกคนที่ว่าเพิ่นมานั่งกินนี่ล่ะ ที่ว่าเพิ่นเขามาพักโรงแรมแล้วเพิ่นก็มีอาหารบุฟเฟ่อาหารเช้าเนาะ เป็นลักษณะบุฟเฟ่ต์อย่างนี้แหละเนาะ โอ้ยังมีอันนึงบ่ได้ไปพาไปเบิ่ง เนาะเบิ่งเพิ่นสาธิต วิธีเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนี่นะ สาธิตวิธีทำก๋วยเตี๋ยว นูดเดิลซุป อืม ใส่อย่างแดงใส่อย่างแดง รส เห็นบ่เพิ่นใส่บ่ วิธีเพิ่นนี่บ่โอ้ยแซ่บๆหอมๆร้อนๆร้อนๆอร่อยอร่อยมากอร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมากฮะ สาธิตได้บ่ สิพามาเบิ่งสาธิต เฮ็ดอันน่ะไข่ดาว นี่นะไข่ดาวโอ้เพิ่นไปแล้วผู้เพิ่นเฮ็ดนี่นะ นี่นะ ตอนลืมมาถ่ายเอาตอนเพิ่นเฮ็ดอันนี้เฮ็ดไข่ดาวไข่เจียวไข่ อันน่ะอันเนี้ยโฮม อย่างอมเล็ดอมรส <laughs> ข้าเจ้าก็ บ่มักปานใดเด้มีอมเล็ด อันนั้นน่ะซีรัมเบรดเห็นบ่ เฟรดเอ็ก เลือกเอาเห็นบ่ นี่ เห็นว่าไข่เพิ่นก็ให้ให้เบิ่งโลดสดๆร้อนๆนี่นะไข่ใหม่ๆใหม่ๆไข่ต้มอันนี้นะ ไข่ต้มอันนี้เครื่องปรุงต่างๆ เครื่องว่าจะเฮ็ดผู้ใดมักแบบบ่มักแบบ อันไข่ดาวก็แบบไข่สั่งเอาโลด ไข่เจียวไข่หยังหยังไป นี่นะก็ ทรงเครื่องก็ได้บ่ ไข่แล้วก็ทรงเครื่องเนาะแล้วแต่ แล้วแต่มักเนาะ คุณ ถือว่าเป็นโรงแรม ระดับอัพเอ่อ อันนั้น อัพอัพเนาะ ที่ว่าเท่าใดดาวเนี่ยเขาเจ้าก็สิบ่เว้าเป็นอัพอัพเนาะ อันนี้บรรยากาศ ผู้คนเพิ่นมานั่งกินเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวชาว ต่างประเทศชาวไทยชาวหยังทั่วๆไปหั่นล่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้สถานี อันน่ะรถไฟกลางบางซื่อเนาะ นี่นะเอา นี่นะเห็นบ่ เบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆเรื่อยๆไป เนาะ บรรยากาศเรื่อยๆไป อืม อืม เอาเบิดเท่านั้นแหละ พาท่านผู้ชมออกไปข้างนอก บรรยากาศข้างนอกพุ่นแหล้วบัดนี้นะ อืม เดี๋ยวนี้ บริเวณโรงแรม เนาะหรือว่าจังใดโรงแรมนี้อีกสูงขึ้นไปอยู่เทิงนี่แหละ เนาะ อันนี้อาจจะเป็นยามมื้อแลงยามหยังเนาะนั่งกินกาแฟกาแฟหยังก็แล้วแต่ อ่า พาไปเบิ่งบรรยากาศ ทิวทัศน์ ใจกลางกรุงเทพมหานครเนาะทางหน้าเขาเจ้าเขาเจ้าอยู่นี่แม่นแถวจตุจักรเด้อแถวจตุจักร จตุจักรใกล้ๆกับสถานี รถไฟกลางบางซื่อเด้อ อืม นี่มันตัวเมืองในเมือง มีพาลงแล้วบัดนี้นะ พาลงแล้วสิพาขึ้นไปชั้นที่หก นะบัดนี้ บนเช็คอินพุ่นน่ะ นี่ละนี่ให้เบิ่งเด้อ ของแถมให้เบิ่งวิววิววิวสวยงามของ ตึก บ้านซอง ของกรุงเทพมหานคร อืมทั้ง อันนี้แม่นทั้งหน้าเพิ่นทางด่วนเนาะศรีราชเนาะ เพื่อว่าแล่นเข้าไปในเมือง เนาะต่อมาจะค่อยแม่น จะเข้าไปในเมืองก็มีถนนหลายถนนนะเขาเจ้าจื้อได้แต่ ถนนพญาไทสะพานควายหั่นแหละ <laughs> จื้อได้ดีแท้ๆเขาว่าสะพานควายหั่น นะบัดนี้ลงไป เพื่อขึ้น เพื่อ เพื่อขึ้นไปชั้นหกเช็คอินเนาะ อ่า ทีนี้ก็โชคดีโชคดี.